นี่คือเวอร์ชั่นภาษาไทยของสคริปต์ YouTube หกร้อย คำเกี่ยวกับ Ferrari SF เก้าสิบ XX Stradale ปี สองพันยี่สิบห้า ยินดีต้อนรับสู่ NK Auto Hub แหล่งรวมข่าวสารยานยนต์ล่าสุดรีวิวรถยนต์เชิงลึกและข้อมูลเชิงรายละเอียดของรถที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลก วันนี้เราจะมาพบกับ Ferrari SF เก้าสิบ XX Stradale ปี สองพันยี่สิบห้า ไฮเปอร์คาร์ปลั๊กอินไฮบริดรุ่นพิเศษที่ผสมผสานเทคโนโลยีสนามแข่งเข้ากับความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานบนท้องถนน รถคันนี้คือตัวแทนสูงสุดของความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมของ Ferrari มอบประสบการณ์การขับขี่ที่เต็มไปด้วยอะดรีนาลีน พร้อมด้วยดีไซน์และสมรรถนะล้ำสมัยที่กำหนดนิยามใหม่ให้กับซูเปอร์คาร์ยุคใหม่ ตั้งแต่แรกเห็น Ferrari SF เก้าสิบ XX Stradale ก็สะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์แอโรไดนามิกอันดุดัน ด้านหน้าถูกออกแบบให้คมชัดและโฉบเฉี่ยวกว่ารุ่นมาตรฐาน เอส เอฟ เก้าสิบ พร้อมช่องรับอากาศขนาดใหญ่และสปลิตเตอร์เด่นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการไหลของอากาศ ไฟหน้าเลดและรายละเอียดคาร์บอนไฟเบอร์เน้นย้ำความตั้งใจที่เน้นสนามแข่ง ในขณะที่สปอยเลอร์และดิฟฟิวเซอร์ด้านหลังช่วยสร้างแรงกดมหาศาลเพื่อเพิ่มเสถียรภาพในความเร็วสูง วิศวกร Ferrari ใส่ใจทุกรายละเอียดของเส้นสายและพื้นผิวเพื่อสร้างสมดุลระหว่างความสวยงามและสมรรถนะ ขุมพลังของ เอส เอฟ เก้าสิบ XX Stradale คือระบบไฮบริดที่ทรงพลังที่สุดของ Ferrari เครื่องยนต์ วี แปด Turbo คู่ สี่จุดศูนย์ ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวให้กำลังรวมสูงสุดราว หนึ่งพันสามสิบ แรงม้าเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในประมาณ สองจุดสาม วินาทีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อขั้นสูงช่วยกระจายกำลังได้อย่างราบรื่น มอบความมั่นใจสูงสุดให้ผู้ขับขี่ทั้งบนถนนและในสนามแข่ง ระบบไฮบริดนี้ไม่เพียงช่วยเพิ่มสมรรถนะเท่านั้น แต่ยังสามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนเพื่อความเงียบและประหยัดได้ตามต้องการ ภายในห้องโดยสาร เอส เอฟ เก้าสิบ XX Stradale สร้างประสบการณ์ที่ดื่มด่ำเน้นผู้ขับเป็นหลัก ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับวัสดุหรูหรา คออกพิษถูกออกแบบเพื่อสร้างสมาธิเต็มที่ให้ผู้ขับ มีพวงมาลัยทรงสปอร์ตพร้อมปุ่มควบคุมครบครัน มาตรวัดดิจิทัลและเบาะคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาที่ให้การรองรับอย่างยอดเยี่ยมในทุกการขับด้วยความเร็วสูง ระบบอินโฟเทนเมนต์และการเชื่อมต่อที่ทันสมัยทำให้การขับทางไกลสะดวกสบายขึ้น ขณะที่ดีไซน์แบบมินิมอลสะท้อนถึงจุดมุ่งหมายของรถคันนี้ที่เกิดมาเพื่อผู้ขับโดยแท้จริง สมรรถนะการควบคุมคือสิ่งที่ เอส เอฟ เก้าสิบ XX Stradale โดดเด่นที่สุดแชสซีได้รับการปรับปรุงแอโรไดนามิก ระบบการสะเทือนใหม่และระบบควบคุมเสถียรภาพรุ่นล่าสุดของ Ferrari โช้คอัพแบบปรับได้การกระจายแรงบิดและระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ที่ปรับจูนมาอย่างแม่นยำทำงานร่วมกันเพื่อมอบการควบคุมที่เฉียบคมและการยึดเกาะที่ยอดเยี่ยม เบรกคาร์บอนเซรามิกมอบพลังหยุดมหาศาล เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ได้เต็มที่ มากกว่าความยอดเยี่ยมทางเทคนิค เอส เอฟ เก้าสิบ XX Stradale ยังก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างรถแข่งและรถถนน สืบทอดจิตวิญญาณของโปรแกรม XX อันเลื่องชื่อของ Ferrari ที่เดิมทีสร้างเพื่อรถสนามแข่งโดยเฉพาะ ด้วยการนำสมรรถนะระดับนี้มาสู่รถที่ถูกต้องตามกฎหมายบนถนน Ferrari ได้สร้างไฮเปอร์คาร์ที่ให้ประสบการณ์การขับขี่ซึ่งหาใครเทียบได้ยาก ทำให้มันเป็นรถที่นักสะสมทุกคนอยากมีไว้ครอบ